ไปติดตามกันต่อนะคะในเรื่องของการที่ทีมไทยแลนด์ค่ะได้มีการต้อนรับคณะกรรมการ BIE ที่กรุงเทพมหานครก่อนที่จะลงมาในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะตรวจประเมินความพร้อมในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้นะคะคณะกรรมการจากองค์การนิทรรศการนานาชาติหรือว่า BIE ค่ะได้มีการเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครเพื่อร่วมประชุมและตรวจสอบความพร้อมในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ตามข้อกำหนดในการดำเนินกิจกรรมสำรวจพื้นที่ในเชิงลึกนะคะหลังจากที่ทีมไทยแลนด์ค่ะได้เสนอตัวให้จังหวัดภูเก็ตเป็นสถานที่ในการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ในอีก หก ปีข้างหน้าภายใต้แนวคิด Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity นะคะหรือว่าชีวิตแห่งอนาคตแบ่งปันความรุ่งเรืองอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ ที สิบ ค่ะ ร่วมกับจังหวัดภูเก็ต อบจ.ภูเก็ต และโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ในนามทีมไทยแลนด์ได้ประชุมหารือเพื่อชี้แจงรายละเอียด Enquiry Mission ต่อคณะกรรมการ BIE ณ วังจักรพงศ์ซึ่งการประชุมหารือในวันแรกเป็นด้วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ และคณะกรรมการให้ความสนใจและขอบคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
ขณะที่คนภูเก็ตเองนะคะต่างก็ตื่นตัวค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะต้อนรับคณะกรรมการ BIE ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะโดยวันพรุ่งนี้นะคะคณะกรรมการจะเดินทางมาถึงสนามบินภูเก็ตชาวจังหวัดภูเก็ตเองค่ะก็จะต้อนรับด้วยการแสดงอย่างยิ่งใหญ่ของผู้สูงอายุกว่า หกร้อย คนที่จะมีการสวมใส่ชุดยะหยานะคะเป็นชุดพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตที่มีความสวยงามเชื่อมั่นนะคะว่าจะสร้างความประทับใจให้กับทางคณะกรรมการ BIE ได้อย่างแน่นอนค่ะ